ส่งให้เพื่อนนะครับ ส่งให้เพื่อนนะครับ
เก๋าเก๋า
ส่งให้เพื่อนนะครับ ห้ามดูนะครับ ส่งให้เพื่อนครับ
อะไร ได้ ปัจจัยแย่ ที่ไหนนะ
ให้เพื่อนนะครับ
เฮ้ย มันมีชีวิตว่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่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 อย่าไปเลยอย่าไปเลย
เฮ้ยมันมีชีวิตว่ะเฮ้ย เฮ้ยแม่งอะไรวะ
อะไรอ่ะ
ส่งต่อเพื่อนนะครับ
อะไรวะ
ส่งต่อเพื่อนเลยครับ
ตัวอะไรอ่ะ
ส่งต่อให้เพื่อนนะเจ้า ส่งต่อให้เพื่อนนะเจ้า ส่งต่อให้เพื่อนครับ ส่งให้เพื่อนนะครับ ส่งต่อให้เพื่อนครับ
โอ้ย เท่เลย
เบียร์
ไปแล้วนะ
ไปแล้ว
ส่งต่อให้เพื่อนครับ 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 โอเคครับครับเปิดเต่าได้ครับ